การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเพื่อนรวย เพื่อนจน ใครอยากจะแปลงร่างเป็นซานต้าตัวน้อยเพื่อให้ของขวัญคริสต์มาสกับพี่นะคะ ก็ไป support ช่อง Lovely Roblox กันเลย ขาดชั่วโมงอีกไม่เยอะแล้ว ไปดูไลฟ์หรือว่าดูเพลง เอ็ม วี ก็ได้ค่ะ คนไหนใช้บัญชี Facebook อยากติดตามพี่บนโซเชียล เพื่อช่วยค่าขนมอันตมุตมิ นี่เลยแฟนเพจแตงกวา Lovely Sakura ยังไม่คริสต์มาสแต่เอาทำนองเพลงมาแบบนั้นเอง แนวทั่วไปวันนี้ของช่องหลักมาจากสองหัวข้อนี้ค่ะ ในโลกความเป็นจริง เงินสำคัญมาก ผู้คนส่วนใหญ่นับหน้าถือตาเราที่ตรงนี้ นั่นก็เพราะว่าถ้าใครมีเงินขึ้นมาได้ด้วยอาชีพที่สุจริต นั่นแสดงว่าคนคนนั้นมีศักยภาพยังไงล่ะคะ นีน่าห่างเหินตามเคย ทั้งๆที่แม่เธอบอกว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันได้ นีน่าก็เป็นเด็กสาวที่บ้านรวยคนหนึ่งเหมือนกัน แต่เธอมักจะหยิ่งๆและนิ่งๆ
ใช่ ที่เธอพูดมาก็ถูกเปียโน แต่ทัศนคติเรามันไม่ค่อยตรงกัน ฉันไม่เคยมองว่าคนจนๆเป็นเพื่อน แตกต่างจากเธอเปียโน เธอผูกมิตรกับเขาไปซะหมด เฮ้ย จริงหรือเปล่าเปียโน ภัตตาคารนั้นมันหรูหราหมาเห่ามากเลยนะ แถมกระเป๋าก็จะซื้อให้ฉันด้วย
จ้า ก็จริงนะสิ ก็พวกเธออยากไป แล้วก็กระเป๋าเนี่ยพวกเธอก็อยากได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไงนีน่า เธอจะไม่แตะรายงานกลุ่มเลยสักนิด จะให้พวกเราทำ เธอไม่ทำเลยเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง มันกินแรงพวกเรานะ
โอ้ยนี่ แล้วจะเรื่องมากเพื่อ ฉันจ่ายเงินให้ไม่ได้ให้ทำฟรีๆ
ทางด้านนีน่า วันๆของเธอที่โรงเรียนก็มักจะเป็นแบบนี้ เพราะเธอถูกปลูกฝังมาว่าการที่เธอมีเงินทำให้เธอทำได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ
นี่นี่ว่าไหมยายเปียโนน่ะ โง่ชะมัดเลยเนอะแค่พวกเรายกยอปอปั้น ก็ให้ไอ้นู่นไอ้นี่กับพวกเราตั้งมากมาย ก็นั่นน่ะสิ รวยแต่โง่เนอะเพราะนางใจดีแบบนี้ พวกเราก็เลยเอาเปรียบได้ อ้าวเปียโนมาพอดีฉันไปได้ยินอะไรดีๆมาด้วยนะยายพวกนั้นมันพูดลับหลังเธอว่าเธอโง่ถ้าไม่เชื่อฉันอัดมาด้วย
นี่นี่ว่ามะยายเปียโนน่ะโง่ชะมัดเลยเนอะแค่พวกเรายกยอปอปั้นก็ให้ไอ้นู่นไอ้นี่กับพวกเราตั้งมากมาย
ทีเนี้ยเข้าใจหรือยังว่าการคลุกคลีกับคนจนบางประเภทก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย เปียโนฉันก็ไม่ได้ว่านะเป็นคนดีได้แต่เธออย่างโง่จ้ะ ในเมื่อตาสว่างแล้วก็แก้เผ็ดพวกนั้นซะบ้างนะจะได้รู้สึก นี่นี่เปียโน อาหารที่โรงเรียนไม่เห็นอร่อยเลยเที่ยงเนี้ยพวกเราอยากกิน เค เอฟ ซี
<laughs> อะไรกันเรื่องแค่นี้เองได้สิเพื่อน
ว่าแล้วเชียวว่าคุณหนูเปียโนใจดีเตรียมสั่งให้พวกเราแล้วสินะ
จ้าเดี๋ยวเที่ยงเนี้ยรอรับได้เลยนะได้กินกันทุกคน เค เอฟ ซี น่ะ และในชั่วขณะนั้นเปียโนที่รู้ตัวแล้วก็พอจะรู้ว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้แอบยักคิ้วหลิ่วตาให้กันยังไง <laughs> ใช้ความใจดีของมันแล้วก็ความรวยของมันให้เป็นประโยชน์
เปียโน นี่มัน เค เอฟ ซี แบบใดกัน
นั่นน่ะสิมะมันไม่ใช่ เค เอฟ ซี ทำไมจะไม่ใช่บนจานเขียนว่าอะไร
ค่ะ เค เอฟ ซี
ก็เห็นไหมล่ะ เค เอฟ ซี ไม่ใช่อย่างอื่นเพียงแต่เป็นแบบงบน้อย โทษทีนะฉันก็ต้องแก้เผ็ดให้รู้ซะบ้างเนี่ยมันยังบอกบอก
แต่เดี๋ยวสิเปียโนหรือว่าเธอได้ยินอะไรมาพวกเราขอโทษ อ้าวว่าไงจ๊ะเธอชื่อมะปรางเป็นเด็กใหม่นักเรียนทุนจนๆสินะมีธุระอะไรกับฉันล่ะ เปล่าหรอก ฉันแค่เห็นว่าเมื่อกี้ปากกาเธอมันกลิ้งมาแท่งหนึ่งก็เลยเก็บมาให้น่ะ นี่ฉันจะไม่ขอบใจหรอกนะ เพราะว่าฉันสามารถซื้อใหม่ได้ เป็นร้อยเป็นพันแท่ง อยากได้รางวัลอะไรก็บอกมาแล้วกัน คนจนมันก็แค่นี้ล่ะ
พูดให้มันดีๆหน่อยนีน่า เพื่อนเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ
ไม่เป็นไร ปล่อยเขาเถอะ เธอชื่อนีน่าใช่ไหม ฉันอยากจะให้เธอน่ะ เข้าใจใหม่นะ ฉันจะเป็นคนแสดงให้เธอเห็นเอง ว่าความจริงใจมิตรภาพมีอยู่จริง โดยที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ เยมาปาง นี่เธออีกแล้วเหรอ ให้ตายเหอะ ตามติดฉันมาทุกวันเลย โทษที ถ้าทำให้รำคาญ แต่เธอก็เห็นแล้วนี่ ว่าฉันคอยตามช่วยเธอ โดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย เธอให้เงิน ฉันก็ไม่รับ แล้วฉันก็ตั้งใจว่าจะทำให้เธอเห็นไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าเธอจะเชื่อ
มะปางจะรู้ไหมว่านีน่าเสียอาการไปวูบหนึ่ง เนื่องจากในชีวิตเธอไม่เคยมีใครสักคนที่พูดแบบนี้ ไม่ว่าจะคนจนหรือว่าคนรวยที่แน่ๆในคำเหล่านี้มีคำว่าคนอยู่ด้วยเหมือนๆกันนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องราวสะท้อนสังคมค่ะ ใครชอบและอยาก support ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปพี่แตงกวาขึ้น feed YouTube มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ถ้าไม่อยากพลาดการ์ตูนในเรื่องถัดไป ก็ต้อง Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้แล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย